น้ำท่วมที่จังหวัดภูเก็ตนั่นเองทุกคนครับ คือเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาเนี่ยเกิดฝนตกหนักมากตอนกลางคืนนะครับ แล้วก็มันก็ตกลากยาวที่ภูเก็ตไปจนถึงเช้าของวันที่ สามสิบ มิถุนายน ก็คือ ยี่สิบเก้า จนถึง สามสิบ เลย มันตกหนักประมาณ หก ชั่วโมง แล้วปริมาณฝนเนี่ยวัดได้ สามร้อย มิลลิเมตร คือ เก้าสิบ นี่ก็คือเสี่ยงน้ำท่วมแล้วอ่ะ อันนี้ สามร้อย แล้ว สามร้อย นี่คือตกแบบซู่ซ่าอยู่ตรงภูเขาอะทุกคน น้ำมันก็เลยแบบไหลทะลักลงมาจากภูเขาเนี่ยนะครับ ถ้าสังเกตในภาพจะเห็นว่าน้ำเนี่ยมันเป็นสีแดง แดงขุ่นแบบนี้มันคือน้ำป่าเลยอะ สีเหมือนแบบแบบชาเย็นอย่างเงี้ยนะครับ คือมันคือน้ำป่าเลย ดังนั้นเนี่ยพอพอมัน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 ตกลงมาอย่างหนักเงี้ย ปรากฏว่าน้ำมันระบายไม่ทันนะครับ อาจจะด้วยเรื่องของการระบายน้ำเองก็ดี เรื่องของขยะที่ไปกั้นท่อระบายน้ำ หรือว่าเรื่องของการขยายพื้นที่ของเมืองนี่ก็ดี สรุปภาพที่เกิดขึ้นก็คือน้ำท่วมหนักที่สุดที่ภูเก็ตในรอบ สิบ ปีนะ ดร.เสรีสุภราทิตบอกว่าพันปีซะด้วยซ้ำแต่เรายึดยึดสิบปีก่อนแล้วกันนะครับ เพราะว่าใน TNN เองก็ก็ใช้ใช้คำว่าสิบปีนะครับ ปรากฏว่ามันก็ ส่งผลกระทบ ในในพื้นที่ตอนแรกเนี่ยสามอำเภอของภูเก็ตเนี่ยเจอหมดเลย แต่ว่าล่าสุดนี้ก็เหลือแค่สองอำเภอที่ประกาศพื้นที่สาธารณภัยนะต้องให้ความช่วยเหลือ เอาเป็นว่าตอนนี้สถานการณ์คลี่คลายแล้วทุกคนครับ แต่ว่าให้ให้ดูก่อน จังหวะที่น้ำมาแรงเนี่ยดูดิแบบว่ารถราบ้านช่องเนี่ยเนี่ยตามตอกซอกซอยนี่ไม่พ้นเลยนะครับ น้ำมาแรงแล้วก็มาเร็วมาก แล้วสีขุ่นคลักแบบนี้เลย พาดินโคลนอะไรต่างๆมาเยอะแยะมากมาย บางจุดเนี่ยไม่ใช่แค่ล้อนะทุกคน คือบางจุดเนี่ยถึงถึงถึงเอว บางจุดนี่ถึงอกเองเลยก็มีเหมือนกันนะครับ แล้วก็ นักท่องเที่ยวตกใจมาอยู่เหมือนกันนะ เพราะว่ามาท่องเที่ยวกันแบบแบบลากกระเป๋ามาอย่างราชันกลับไปแบบยกยกของแบบหนีน้ำท่วมกันไปสุดฤทธิ์เลย เพราะว่าเจอเจอน้ำท่วมแบบนี้ที่ภูเก็ตนะครับเออเนี่ยอย่างนี้ก็น่ากลัว เพราะว่าถึงล้อเลยรถแบบโหเสียหายเลยอ่ะถ้าเป็นรถเรานี่เศร้าเลยนะครับ เอาเป็นว่าจากเหตุการณ์วันเสาร์อาทิตย์มาถึงวันจันทร์เนี้ยมันคลี่คลายแล้ว อาจจะมีบางจุดที่เป็นพื้นที่ลุ่มต่ำเท่านั้นแหละที่ยังพอจะมีแบบน้ำขังอยู่ แต่ว่าโดยรวมอ่ะเอาเป็นว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยถือว่าคลี่คลายแล้ว เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกไปมันเอาพาโคลนมาใช่ไหมก็จะเห็นบ้านเรือนแต่ละบ้านเนี่ยพยายามที่จะเอาโคลนออกไป แล้วก็ช่วงเช้า เก้านาฬิกาเนี่ยก็มี Big Cleaning ที่ภูเก็ตด้วย ทั้งทางผู้ราชการจังหวัดทางกองทัพภาคที่สาม หน่วยงานจิตอาสาที่เกี่ยวข้องก็ร่วมกันเนี่ย cleaning พื้นที่ต่างๆให้กลับมาเหมือนอย่างเดิมนะครับ ก็เอาเป็นว่าน้ำลดแล้วเป็นส่วนใหญ่แล้วก็ต้องฟื้นฟูกันต่อไป แต่คราวนี้ก็ต้องระวังกันต่อท่านผู้ว่าเองก็บอกว่าต้องมีการถอดบทเรียนแหละ เพราะว่าเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นในครั้งนี้เนี่ยโอ้โหมันมันหนักมาก อันนี้เนี่ยทีมงานเขาบอกเลยว่าความเสียหายฝนพันปีอันนี้คือยึดตามที่ดร.เสรีสุภราทิตบอกเลยว่ามันมันหนักที่สุดนะในรอบพันปีดร.เสรีสุภราทิตก็บอกเหมือนกันว่าสาเหตุจริงๆมันมาจากสองเรื่องหลักหนึ่ง climate change ก็คือการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศนั่นเองนะครับผมโหมันแบบมันรวนไปหมดแล้วโลกใบนี้เนี่ย กับอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของการขยายพื้นที่เมืองนะครับพื้นที่สีเขียวถูกลดลงลงไปแทนที่ด้วยคอนกรีตด้วยอะไรอย่างเงี้ยพอพอฝนมันลงมาเนี่ยใช่ไหมมันก็ไม่มีพื้นที่สีเขียวในการอุ้มรับน้ำเพราะฉะนั้นจริงๆไม่ใช่แค่ภูเก็ตนะแต่ว่าทั่วทั้งประเทศไทยก็ต้องลองดูหน่อยนะครับว่าเรามีพื้นที่สีเขียวเนี่ยเพียงพอที่จะรับมือกับภัยพิบัติหรือว่าพยายามให้ระบบนิเวศมันมันอยู่ดีแบบนี้หรือเปล่านั่นเองนะครับ อัปเดตล่าสุดเนี่ยนะสถานการณ์ภูเก็ตก็คือได้รับผลกระทบเป็นพื้นที่ประกาศภัยพิบัติเนี่ยสองอำเภอเจ็ดตำบลสี่สิบเอ็ดหมู่บ้านสี่ชุมชนเจ็ดร้อยสี่สิบครัวเรือนโดยมีผู้ได้รับความเดือดร้อน หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบแปด คนนะครับท่านผู้ว่าก็นำจิตอาสาไปแจกจ่ายเสบียงไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนแล้วก็เตรียมที่จะถอดบทเรียนเนี่ยประเทศไทยนะถนัดมากเรื่องของการถอดบทเรียนนะครับเพราะฉะนั้นถอดแล้วเดี๋ยวเราก็หวังว่าจะต้องนำไปใช้นะไม่ใช่แค่เฉพาะพื้นที่ภูเก็ตนะครับพื้นที่อื่นด้วยนะในการป้องกันไม่ให้เหตุการณ์แบบนี้มันเกิดขึ้นนั่นเองนะครับผม จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ภูเก็ตเนี่ยนะครับโอ้น้ำพัดพามาเป็นจำนวนมากนะครับส่งผลกระทบในหลายพื้นที่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตนะครับท่านโสพลสุวรรณรัตน์เนี่ยนะนำหน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่ไปอย่างเช่นที่สภ.กำมะลาปภ.เหมือนถือว่า ในหลากหลายหน่วยงานเนี่ยทั้งสภ.กำมะลาปภ.ภูเก็ตนะครับกาชาดจังหวัดจิตอาสานำเสบียงถุงยังชีพไปแจกจ่ายให้กับพี่น้องประชาชนนะฮะช่วยกันทำความสะอาดพื้นที่ต่างๆท่านผู้ว่าบอกว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต้องมีการถอดบทเรียนกรณีฝนตกหนักและต่อเนื่องในช่วงกลางคืนเราต้องมีระบบเตือนภัยที่ดีกว่านี้นะถูกต้องแล้วครับท่านผู้ว่าครับถ้าเรามีระบบเตือนภัยที่ดีนะเราก็จะรู้นะครับว่าภัยมันมาแล้วทุกคนจะได้เตรียมตัวได้ทันนี่ท่านบอกแล้วนะครับต้องมีระบบเตือนภัยที่ดีขณะเดียวกันเนื่องจากว่าฝนเนื่องจากฝนแล้งในพื้นที่มานานทำให้ไม่มีใครคาดคิดว่าจะมีน้ำท่วมจากปริมาณฝนสูงถึง สามร้อยสามสิบ มิลลิเมตรในพื้นที่ตำบลกำมะลาอำเภอ กะทู้และพื้นที่อำเภอถลาง โดยพื้นที่อำเภอถลางเนี่ยเริ่มมีน้ำลดลงแล้วมีบ้านดอนหรือว่าโคกตะโนดยังคงมีน้ำท่วมสูงอยู่เรากำลังเร่งผลักดันน้ำลงสู่ทะเลให้เร็วที่สุดหลังจากนี้ไปได้มอบหมายให้ในอำเภอแต่ละพื้นที่เร่งสำรวจความเสียหายเพื่อช่วยเหลือพี่น้องประชาชนกันต่อไปครับ นั่นนะครับ ทั้งนี้มีการสำรวจความเสียหายเบื้องต้นนะครับ ก็จะมีสองอำเภอที่ยังคงต้องระมัดระวังกันต่อไป นะ แล้วความจริงแล้วกรมอุตุนิยมวิทยาก็ได้มีการพยากรณ์อากาศไว้เหมือนกันนะครับว่าในช่วงวันที่ สี่ถึงแปด กรกฎาคมอีกไม่นานแล้วนะครับในพื้นที่ฝั่งอันดามันเนี่ยภูเก็ตกระบี่พังงาเนี่ยอาจจะเจอกับลักษณะอากาศประมาณนี้อีกดังนั้นก็ต้องเตรียมพร้อมนะครับ ทางภาครัฐก็คงทำงานอย่างเต็มที่สำหรับภาคประชาชนเองนะจุดไหนที่ท่านเจอน้ำท่วมครั้งนี้นั่นแปลว่าท่านอยู่ในพื้นที่เสี่ยงภัยอาจจะเจอซ้ำซากได้เตรียมพร้อมแล้วล่ะครับต้องหาทางหนีทีไล่ไว้ให้ดีนะครับคือโอเค ส่วนหนึ่งพึ่งรัฐส่วนที่สองพึ่งตัวเองครับอาจจะต้องพึ่งตัวเองมากหน่อยนะครับในช่วงนี้ก็ดูแลกันไปนะครับ